นี่ ฉันไปหาพวกเธอที่บ้านตั้งหลายครั้งก็ไม่เจอที่แท้มาอยู่ที่นี่กันเองเหรอดูนี่ผลการเรียนของลูกพวกเธอ ยังจะมีอารมณ์มาทำสวนกันอีก
ผมขอดูหน่อยครับ
เชิญมานั่งทางนี้ก่อนค่ะครูเชิญมานั่งก่อน
ครับ ครับเชิญนั่งครับครู เดี๋ยวเธอไปเอาน้ำมาให้ครูหน่อย
ฉันไม่มีอารมณ์มาดื่มน้ำหรอกนะ ถ้าบ้านเธอสนใจเด็กอย่างผู้ปกครองบ้านอื่นเขาบ้างก็ยังดีส่งลูกไปเรียนพิเศษเพื่อให้ได้เกรดดีขึ้น ถ้าพวกเธอจะไม่สนใจผลการเรียนลูกแล้วก็บอกฉันนะต่อไปฉันจะได้ไม่ต้องสนใจ
ครูครับอย่าโมโหเลย เพราะเราจะไม่สนใจการเรียนของลูกได้ไงล่ะ น้องบอยไม่ตั้งใจเรียนเหรอครับ หรือว่าเขาสร้างปัญหาให้ครู
ถ้าพวกเธอสนใจผลการเรียนของลูกเหมือนกับผู้ปกครองบ้านอื่นเขาฉันคงไม่โมโหขนาดนี้หรอก
ครูดื่มน้ำก่อนนะคะอย่าโมโหเลย
ครูบีมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเพิ่งไปหาครูที่บ้านมาแต่ครูไม่อยู่ครับ แล้ว ครูมาทำอะไรตรงนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ ไปหาทีไรมีของไปให้ตลอดเลยครั้งหน้าไม่ต้องก็ได้นะคะเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจผมหรอกครับครูบีม ผมต่างหากที่ต้องเกรงใจครู ตั้งแต่ลูกผมไปเรียนพิเศษกับครูบีม ผลการเรียนของเขาก้าวกระโดดข้ามเลยนะครับ ฉะนั้นผมเลยต้องตอบแทนอย่างงามๆครับ
ที่ผลการเรียนของเด็กออกมาดีก็เพราะว่าเราร่วมแรงร่วมใจสร้างอนาคตให้เด็กไงคะ พวกเธอดูสิลูกเขาสอบได้เกรดสี่แล้วลูกของพวกเธอล่ะสอบได้เกรดเท่าไหร่ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างการเรียนพิเศษกับไม่เรียนพิเศษ พวกเธอก็คิดดูเองแล้วกันนะ
ครูบีม งั้นให้ลูกเราไปเรียนพิเศษแบบครูด้วยนะครับ
มันต้องแบบนี้สิ พวกเธอสองคนก็แค่กินให้น้อยลงหน่อยลูกจะได้มีเกรดที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะจนแค่ไหนก็ต้องให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดีๆเข้าใจไหม
ครูบีม
อ้าวครูเติร์ดมาเยี่ยมบ้านนักเรียนด้วยเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
ครูเติร์ดเป็นแค่ครูแนะแนว ไม่เห็นต้องมาเยี่ยมบ้านนักเรียนเลย
อ๋อปกติน้องบอยเขาจะเป็นคนเงียบๆหน่อย วันก่อนที่ผมเข้าไปคุยกับเขาเขาบอกว่าครูบีมไม่ชอบเขา
ครูเตอร์ครับนั่งก่อนครับ
ขอบคุณครับ ดีเลยครูบีมก็อยู่ที่นี่ผมอยากถามครูบีมหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็น้องบอยเขาไม่เรียนพิเศษ แล้วผลการเรียนก็แย่ลงเรื่อยๆ ฉันแค่ด่าเขาไปไม่กี่คำ เขาก็หาว่าฉันไม่ชอบเขาละ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็โทษฉันไม่ได้ มีครูคนไหนบ้างที่ไม่ชอบนักเรียนที่เรียนเก่ง จิตใจเปราะบางขนาดนี้จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ยังไง
ครูบีม ค่าเรียนพิเศษเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมไปเอามาจ่ายให้
ชั่วโมงละห้าร้อยค่ะ จ่ายมาก่อนหนึ่งหมื่นก็ได้
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมไปเอาเงินมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ครูบีม การที่เราต้องสอนพิเศษให้กับเด็ก มันคือหน้าที่ของเราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
พูดอะไรของคุณ ฉันเสียสละเอาเวลาพักของฉันไปสอนนักเรียน ฉันก็ควรได้รับสิ่งตอบแทนเหล่านี้สิ
เวลาพักนั้นเหรอ นั่นมันก็เป็นเวลาพักของนักเรียนเหมือนกัน อีกอย่าง คุณทำแบบนี้ มันดีกับเด็กจริงๆเหรอ
ดี เพราะตอนนี้ลูกผมสอบได้ระดับต้นๆของห้องเลยนะครับ ตั้งแต่เรียนพิเศษกับครูบีม ลูกผมก็สอบได้เกรดสี่เลย
โห แค่เรียนพิเศษก็ได้เกรดสี่ขึ้นมาทันที สุดยอดจริงๆถ้าคุณไม่บอกว่าเรียนพิเศษ ผมคงคิดว่า คุณแจกโพยข้อสอบให้เด็กแน่ๆ
นี่ครูเติร์ด ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก่อนเถอะ มาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างครูของเรา มันดีกับคุณตรงไหน
หน้าที่ของผม คือรับผิดชอบและเอาใจใส่ความรู้สึกของเด็ก ถ้าคุณสอนพิเศษเพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ผม จะไม่ว่าคุณอะไรสักคำแต่นี่คุณ กลับไปเฉลยข้อสอบให้กับเด็ก โดยที่เด็กเขาไม่เข้าใจอะไรเลย และคุณ ก็หวังแต่ผลตอบแทนในการสอน ผมก็มีเหตุผลที่จะสงสัยคุณได้ คุณทำแบบนี้ เด็กจะได้รับผลกระทบหนักในวันข้างหน้า
เด็กที่เรียนพิเศษ เกรดดีขึ้นมันก็เป็นเรื่องจริง ฉันมีสิทธิ์จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย
ผลการเรียนไม่ใช่ทุกอย่าง คุณเฉลยข้อสอบขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องดีอะไรเลย ครูควรมีจรรยาบรรณของการเป็นครู จะได้ไม่ทำให้อาชีพเสื่อมเสีย
นี่ เป็นครูแล้วหาเงินเพิ่มไม่ได้เหรอ ฉันหาเงินเสริมจากการสอนพิเศษเด็ก ถ้าจะไม่ให้ฉันเก็บเงินค่าเรียนพิเศษ นี่มันเป็นการมัดมือชกกันชัดๆ
ตั้งแต่วันที่ผมได้เป็นครู ผมยอมพลีชีพให้อาชีพนี้แล้ว ถ้าคุณยังพลีชีพไม่ได้ ก็อย่ามาเป็นครูเลย อย่ามีเวลาพัก อยากไร้หน้า และอยากให้คนอื่นนับถือ สุดท้าย ยังอยากได้เงิน ผลประโยชน์ทั้งหมดก็ตกอยู่ที่คุณคนเดียว
ครูเติร์ดครับ ขอบคุณมากนะครับ พวกเราไม่กล้าพูดแบบนี้กับครูบิมหรอกครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนแบบนั้นผมไม่แคร์เขาหรอก จะให้เขามากดขี่ข่มเหงเราไม่ได้ และผมจะไม่ยอมให้เขามาทำให้อาชีพครูเสื่อมเสียหรอกครับ เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
ครับ